ทำอะไรนะครับ โอ้ยTa-Lhing เป่าปีนะลูก โอ้โห โอ้โห ทำไมเป่าเพราะจังเลยอะ <laughs> ดูสิเป่าปีเป็นไงบ้าง โอ้โห ปีสีม่วงด้วย อุ้ยTa-Lhing เป่าปีเพราะจังเลยลูก ไหนไหนเป่าใหม่สิครับ โบโบโบสิ
ให้ต่ำ
โอ้ยไม่ต้องดม Don't smell. โอ้ good sing song, good sing song. โอ้ Daddy, daddy.
ครับ
โอ้โห
Oh, very good.
ABC ได้ไหม ABC พอ ABC ได้ไหมลูก ดูหัวเราะเดินไปเล่นไหน ABC ได้ไหมครับ A B C D E F G L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. <laughs> Good job Ta-Lhing good job.